ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแมนยูตกลงมาร์ติเนสแล้วลุ้นแนบซานโชในดีลเดือดก่อนปิดตลาดความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังร้อนแรงหลังฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวชื่อดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาจากแอสตันวิลล่าได้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนการเจรจาค่าตัวกับวิลล่าให้ได้ข้อสรุปโดยสื่อดังเปิดเผยว่าในการพูดคุยครั้งนี้มีชื่อของเจดอน ซานโชดาวเตะชาวอังกฤษถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่อาจเกี่ยวข้องกับดีลซึ่งอาจเป็นการพ่วงหรือเจรจาในลักษณะส่วนเสริมโรมาโนระบุผ่านโพสต์ในทวิตเตอร์ว่าแมนยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับมาร์ติเนสแล้วเหลือเพียงการเจรจาค่าตัวกับแอสตันวิลล่าข้อตกลงกำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีขณะเดียวกันแอสตันวิลล่าก็เริ่มมองหาตัวแทนโดยได้ติดต่อไปยังรอยัลอันเวิร์ปเพื่อขอซื้อเซนเนอร์ลัมเมนนายทวารเบลเยียมอีกทั้งยังจับตาดิโก้คอสตามือกาวของปอร์โต้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกโรมาโนยืนยันเพิ่มเติมว่ามาร์ติเนสมีความต้องการย้ายซบถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างจริงจังและหวังให้การย้ายทีมเกิดขึ้นภายในตลาดซัมเมอร์นี้ซึ่งหากดีลลุล่วงจะเป็นการเสริมทัพสำคัญของปีศาจแดงในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เอเมรี่รับไม่ชัวร์เอมี่อยู่วิลล่าต่อไหม อูไนเอเมรี่กุนซือแอสตันวิลล่ากล่าวว่าไม่รู้ว่าเอมิโนมาร์ติเนสนายทวารชาวอาร์เจนไตน์จะอยู่กับสโมสรหรือไม่หลังปิดตลาดซื้อขายวันจันทร์นี้มาร์ติเนสไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดที่แพ้พาเลซ 0-3 โดยนายทวารทีมชาติอาร์เจนตินาตกเป็นข่าวว่าต้องการย้ายไปแมนยูไนเต็ดเอเมรี่กล่าวในการแถลงข่าวหลังเกมว่าเราจะรอดูกันพรุ่งนี้ผมบอกอะไรมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆผมไม่รู้นี่คือความจริงเราจะรอดูกันพรุ่งนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยสถานการณ์หนึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรพรุ่งนี้เราจะรอดูกันว่าเราจะปิดตลาดซื้อขายอย่างไรเรามีสถานการณ์หลายอย่างที่ไม่ได้ช่วยให้เรากลับมามีสภาพจิตใจเหมือนปีที่แล้วเอมิลี่เสริมว่าทำไมมาร์ติเนสถึงไม่ได้ลงเล่นในเกมกับคริสตัลพาเลซว่าเขาไม่พร้อมลงเล่นพรุ่งนี้เป็นวัน deadline เราจะรอดูกันว่าเราจะจบตลาดซื้อขายอย่างไร เราต้องการให้นักเตะมีสมาธิและทุ่มเท 100% แต่เขาไม่ได้เป็นเช่นนั้นมาโกบิซอตเป็นตัวจริงแทนที่มาร์ติเนสโดยเอมิลี่ยืนยันว่าเขาต้องการทั้งบีซอตผู้รักษาประตูดาวรุ่งและมาร์ติเนสหรือตัวแทนในทีมหลังตลาดซื้อขายนักเตะปิดตัวลงผมต้องการมาโกบิซอตนักเตะดาวรุ่งและเอมี่มาร์ติเนสหรือคนอื่นๆกุนซือชาวสเปนกล่าวทิ้งท้าย วิลล่ากำลังพิจารณายืมตัวซานโชโค้งสุดท้ายแอสตันวิลล่ากำลังพิจารณาข้อเสนอในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะสำหรับเจดอนซานโชกองหน้าแมนยูไนเต็ดสกายสปอร์ตรายงานว่าปีศาจแดงต้องการปล่อยตัวภายใต้สัญญาถาวรแต่เข้าใจว่าการเจรจาส่วนใหญ่เน้นไปที่การยืมตัวซานโชเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาแล้วโดยยูไนเต็ดมีออปชั่นในการขยายสัญญาออกไปอีก1ปีปีกชาวอังกฤษถูกเชลซียืมตัวไปเล่นให้ทีมอื่นในฤดูกาลที่แล้วแต่กลับมายังยูไนเต็ดอีกครั้งหลังสโมสรจากลอนดอนตะวันตกจ่ายค่าปรับ 5 ล้านปอนด์เพื่อหลุดพ้นจากข้อผูกมัดในการซื้อตัวเขา เชลซีได้เจรจาต่อรองเงินเดือนของซานโชใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับโครงสร้างค่าจ้างแต่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้แข้งวัย 25 ปีรายนี้เซ็นสัญญามาจากบริเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 สกายสปอร์ตรายงานเมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ว่าโรม่า นาโปลีและยูเวนตุสแสดงความสนใจซานโชอย่างไรก็ตามการย้ายทีมยังไม่เกิดขึ้นโดยมีโอกาสที่นักเตะจะอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปหลังจาก deadline ในวันจันทร์ขณะเดียวกันฤดูกาลที่แล้ววิลล่าประสบความสำเร็จอย่างดีสำหรับการยืมตัวมาคัส แรดฟอร์ดจากแมนยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาว ผีอัพข้อเสนอหวังดึงลัมเมนเฝ้าเสาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอัพข้อเสนอเพิ่มเพื่อที่จะเซ็นสัญญาเซนเน่ลัมเมนหลังพวกเขาตั้งใจจะเติมผู้รักษาประตูใหม่ให้กับทีมก่อนตลาดซื้อขายปิดในวันจันทร์เดอะเทเลกราฟรายงานว่าลัมเมนเป็นตัวเลือกแรกสำหรับการเพิ่มการแข่งขันให้อันเดโอนาน่าและอัลไตบายินดีหลังทั้งสองคนพบกับเสียงวิจารณ์มากมายตลอดช่วงที่ลงเฝ้าเสาให้ทีมของรูเบน อโมริม การพูดคุยก่อนหน้านี้แมนยูไนเต็ดยังตกลงสัญญากับลัมเมนไม่ได้และตอนนี้พวกเขายื่นข้อเสนอเข้าไปอีกรอบหลังนักเตะยังได้รับข้อเสนอจากกาลาตาสรายในตุรกีและเมื่อลัมเมนตกลงกับปีศาจแดงได้การตรวจร่างกายก็จะเกิดขึ้นทันทีโดยอันเวิร์บต้นสังกัดของเขาจะรับค่าตัวมากกว่า 20 ล้านปอนด์ แมนยูไนเต็ดติดต่อหาเอมิโนมาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าไว้เป็นทางเลือกจากที่อนาคตของเขาในรั้ววิลล่าพาร์คก็ไม่แน่นอนการเซ็นสัญญามาร์ติเนสน่าจะพบกับความซับซ้อนแถมระหว่างการพูดคุยแบบไม่เป็นทางการกับวิลล่านั้นยังมีการถกเรื่องความเป็นไปได้ที่จะส่งเจดอนซานโชย้ายสลับขั้วซานโชเป็นหนึ่งในนักเตะที่แมนเต็ดอยากปล่อยจากทีมในซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับอันโตนีโดยทั้งสองคนยังหวังว่าจะได้ย้ายก่อนตลาดซื้อขายปิดในคืนวันจันทร์ มีรายงานว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางส่วนเรียกร้องให้รูเบน อโมริมให้โอกาสทอมฮีตันผู้รักษาประตูมือ 3 ของทีมลงทำหน้าที่ท่ามกลางสถานการณ์นายทวารที่ยังคงหาความไว้วางใจไม่ได้ทั้งอังเดโอนาน่าและอัลไตบายินดีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า 3 แต้มแรกของฤดูกาลไปอย่างสุดดราม่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจากลูกโทษช่วงท้ายเกมของบรูโน่ แฟร์นันด์ช่วยให้ทีมเฉือนเอาชนะเบอร์ลี่ไปแบบแฟนบอลขี้หักใน 3-2 อย่างไรก็ตามถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่น่าไว้ใจของปีศาจแดงหลังจากโดนเบอร์ลี่ไล่ตีเสมอได้ถึง 2 ครั้ง 2 คราในโอลด์แทรฟฟอร์ดและเป็นอีกครั้งที่ปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือปัญหาผู้รักษาประตูด้วยความผิดพลาดของบายินดีที่เซฟลูกไม่พ้นวิถีปืนโดยเจดอนอันโตนีซัดประตูที่ 2 ของเบอร์ลี่เข้าไปดูเหมือนว่าบายินดีจะเป็นผู้รักษาประตูตัวเลือกแรกของอโมริมในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากความผิดพลาดอันเป็นธรรมชาติของโอนาน่าในเกมกลางสัปดาห์กับกริมสบี้ทาวน์แต่ผู้รักษาประตูวัย 27 ปีรายนี้ก็ยังไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจที่จะมอบตำแหน่งนี้ไว้ในระยะยาวได้ตามรายงานของเดอะซันมือหนึ่งเรื่องใต้มุ้งระบุว่านักเตะของยูไนเต็ดเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันโดยหลายคนเชื่อว่าควรให้ฮีตันนายด่านมือ 3 ผู้มากวัยและประสบการณ์ได้รับโอกาสแทน ฮีตันได้ลงเล่นเพียง 3 นัดนับตั้งแต่กลับมายังโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อปี 2021 แต่แหล่งข่าวบอกกับเดอะซันว่าเมื่อพิจารณาจากผลงานในสนามซ้อมนักเตะบางคนคิดว่าทอมสมควรได้รับโอกาสเขามีประสบการณ์มากดูแลตัวเองดีและเป็นสมาชิกคนสำคัญของทีมอีก2คนกำลังประสบปัญหาในตอนนี้ทำไมไม่ลองให้ทอมได้ลองดูล่ะ อดทนหน่อยน้องริโอวอนไมนูอยู่ผีต่อริโอเฟอร์ดินานด์ขอร้องให้คอบบี้ไมนูอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหลังจากที่มีข่าวว่ากองกลางรายนี้แจ้งกับสโมสรแล้วว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมรายงานล่าสุดจากมิลเลอร์ฟุตบอลระบุว่านาโปลีพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับไมนูและเขาก็กระตือรือร้นที่จะย้ายไปเล่นในเซเรียอาอย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดยังคงตระหนักถึงความสำเร็จของสกอตแม็กโทมิเนหลังจากย้ายไปร่วมทีมนาโปลีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยนักเตะทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์เซเรียอาได้และยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์อีกด้วยไมนูเชื่อว่าการย้ายไปนาโปลีอาจส่งผลดีต่ออาชีพของเขาเช่นกันแต่จนถึงตอนนี้ยูไนเต็ดยังคงปิดกั้นการย้ายทีมของเขาและเฟอร์ดินานด์ต้องการให้ไมนูอยู่ต่อและต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขาในโอลด์แทฟฟอร์ดเฟอร์ดินานด์กล่าวตอบโต้ข่าวนี้ว่าผมไม่อยากได้ยินแบบนั้นเลยคอบบี้ถ้านายดูอยู่นะอย่าให้ฉันได้ยินเรื่องนี้เลยขอร้องละเพื่อนฉันอยากให้นายอยู่กับสโมสรต่อไปนะอดทนหน่อยฉันรู้ว่ามันยากมันง่ายสำหรับฉันที่จะพูดแบบนี้แต่ฉันอยากเห็นนายอยู่ที่นี่ต่อไม่มีใครกล้าพนันหรอกนะหลังจากความสำเร็จของเขากับทีมชาติอังกฤษว่าคอบบี้ไมนูเป็นตัวจริงให้แมนเต็ดไม่ได้หรอกพวกเขากำลังคิดจะขายเขาและเขาก็อยากย้ายทีม เลือดตาแทบกระเด็นสิ่งที่อยากบอกหลังแมนยูชนะเบิร์นลีย์ขอขอบคุณบทความจากบอบู กว่าแมนยูไนเต็ดจะยัดเยียดความปราชัยให้ผู้มาเยือนอย่างเบิร์นลี่ได้สำเร็จเลือดตาก็แทบกระเด็นและต่อไปคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก 1. เบนจามิน เชสโกยังไม่ได้ลงตัวจริงให้ปีศาจแดงในพรีเมียร์ลีกแต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะรูเบน อโมริมที่คุมซ้อมย่อมเห็นอะไรมากกว่าเราแถมคนที่ได้ลงตัวจริงอย่างเมสันเมาส์ก็โชว์ฟอร์มได้ไม่เลวที่สำคัญก็คือแมนเต็ดเป็นผู้ชนะและในเมื่อชนะก็ถือว่ากุนซือชาวโปรตุเกสรอดตัวไปในเรื่องนี้นะครับทุกท่าน 2. พลพรรคปีศาจแดงเปิดฉากด้วยความคึกคะนองเมื่อสถานการณ์บังคับว่าพวกเขาต้องชนะเท่านั้นแดนหน้าบวกแดนกลางบทบี้เร็วแล้วชิงจังหวะตัดบอลจนเป็นฝ่ายบุกขย่มอยู่ข้างเดียวปัญหาคือจังหวะสุดท้ายที่ใช้อย่างสิ้นเปลืองดีนักแลหลังขึ้นนำ1-0เจ้าบ้านมีโอกาสถล่มตาข่ายเพิ่มอีกหลายครั้งแต่ก็เอามันไปยัดลงโถส้วมหมดเฉพาะอย่างยิ่งจังหวะตะบันของอามัดที่เหินข้ามคานไปไกลต่อเมื่อดูจากภาพช้าพบว่าจังหวะก่อนสับไก่ลูกฟุตบอลเจ้ากรรมมันดันกระเด้งพื้นขึ้นมาพอดี 3. เมื่อมีโอกาสแล้วทำประตูทิ้งห่างไม่ได้ก็เท่ากับว่าเบอร์ลี่ยังอยู่ในเกมแม้จะมีโอกาสบุกทำประตูไม่มากแล้วบทจะเสียประตูแมนยูไนเต็ดก็มาเสียง่ายๆเหมือนเดิมอันบ่งถึงความละหลวมของเกมรับแต่ลูกทีมของรูเบน อโมริมก็ฉวยโอกาสในจังหวะที่คู่แข่งกำลังระเริงกับการตีเสมอจู่โจมใส่ทันทีจนนำมาซึ่งประตูนำ2-1 เกมรุกของอสูรสามงามในครึ่งหลังแผ่วลงไปชัดเจนจุดหนึ่งคือการถอดเมสันเมาส์ออกแล้วส่งคอบบี้ไมนูลงมาแทนนี่แหละเกมนี้เจ้าของเสื้อหมายเลข7ของยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มในครึ่งแรกได้ไฉไลเปิดบอลสวยๆหลายจังหวะกลับถูกถอดออกซะอย่างนั้น 4. เกมรับของแมนยูไนเต็ดมีปัญหาการป้องกันลูกเซตพีซจริงๆนะครับไม่ว่าจะลูกเตะมุมหรือฟรีคิกประตู 2-2 ของทีมเยือนมาจากการทุ่มไกลแล้วเคลียร์กันไม่ขาดจนทำให้ตัวเองลำบากทั้งๆที่เหนือกว่าทุกอย่างส่วนประตูชัยในช่วงทดเจ็บถ้าคู่แข่งไม่ดึงเสื้อจนเสียจุดโทษผมว่าเจ้าถิ่นอาจทำประตูในจังหวะนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำซึ่งก็ถือว่าพอมีดวง 5. บทสรุปของเกมนี้ที่แมนยูไนเต็ดได้รับชัยชนะแบบทุลักทุเลและหวุดหวิดคือเกมรุกที่ใช้โอกาสอย่างฟุ่มเฟือยเหลือเกินปีศาจแดงมีโอกาสทำประตูทั้งหมดถึง 26 ครั้งตรงกรอบแค่ 6 ครั้งเท่านั้นเองและหากเทียบกับโอกาสทำลายตะข่ายพวกเขาควรจะยิงได้ถึง 5 ประตูเลยทีเดียว ในทางกลับกันก็เสียประตูง่ายเกินไปโดยตลอดทั้งเกมเบอร์ลี่มีโอกาสยิงตรงกรอบแค่ 3 ครั้งแต่ได้ถึง 2 ประตูยิงยากและเสียง่ายนี่แหละนำมาซึ่งชัยชนะแบบกระท่อนกระแท่นแต่ไหนๆก็ชนะแล้วขออนุญาตดีใจหน่อยแล้วกันนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ